สวัสดีครับ ภาพที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นที่ดินมีโฉนด ขนาด 21 ไร่ 57 ตารางวา หน้าที่ดินจะติดกับถนนลาดยางนะครับ มีความยาวประมาณ 160 เมตรนะครับ ตรงข้ามของที่ดินก็เป็นหมู่บ้านโนนสมบัตินะครับมีประชากรอาศัยอยู่ในหมู่บ้านนะครับ ที่ดินได้ถมไว้บางส่วนนะครับ เพื่อปลูกบ้านพักอาศัยนะครับ มีน้ำประปา มีไฟฟ้าถึงที่ดินเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนด้านข้างของที่ดินอีกด้านหนึ่งนะครับ จะติดกับถนนสาธารณะ ซึ่งเป็นถนนลูกรังนะครับ ทางด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นลำรางสาธารณะนะครับ ติดกับลำรางสาธารณะ ที่ดินแปลงนี้สวยมากๆครับ เป็นโฉนดเดียวนะครับ แล้วก็เจ้าของบอกขายเองนะครับ หรือจะติดต่อผ่านนายหน้าก็ได้นะครับ เราบอกขายไว้ที่ราคาไร่ละ 385,000 บาท ไร่ละ 385,000 บาท ติดต่อกับเจ้าของได้โดยตรงเลยนะครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 081-831-6941 หมายเลขโทรศัพท์ 081-831-6941 คุณประภาสนะครับ ขอบคุณมากครับ